ให้เขาเคลียร์ กาแฟยังไม่ใส่น้ำแข็งค่ะ อร่อยมาก น้ำแช่ข้างล่างแต่ให้หนูเคลียร์น้ำตอนนี้หนูตายแน่หนูโกรธแน่ มันจำกัดคนหนูแล้วนะ มีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ พี่พีท ฟอเรโลพี่พีทไง2 ขวด2 อันเนี่ย หนูไม่หิว อร่อยมาก กินนม Lunch so happy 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 ไปไกลแล้วนะ เช้าๆหนูไม่ค่อยหิวเอ๊ะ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 ของใคร สกปรกมาก พี่พร้อมยังคะหรือว่าพี่รออานนท์
พร้อม
พร้อมเลยนะทุกคน
พี่เก่งอ่ะ
พี่เก่งไม่รู้ทุกคนทำงานสายป่ะอันเนี้ย
แต่อานนท์อีก 1 ชั่วโมงถึงค่ะ อุ้ยมีประตูแล้ว น่ารักจัง
แต่ไม่ค่อยยอมปิดกัน มันปิดไม่สนิทยังไงก็ไม่รู้
ใช่เดี๋ยวมันต้องติดแม่เหล็ก มันต้องติดโชค มันควรติดโชค
เขาปิดกั้นหนูแล้วใน TikTok
อ๋อมีประตูเหล็กด้วย โอ้ทำสวยนะ
ใช่เขาทำดี โอ๊ย
แต่ stopper ขี้เหร่มากเลยหนู
สะดุด
ต้องเอาอันใหม่ ทุกคนครับ เราอาจจะต้องไปเจอกันอีกบ้านหนึ่งนะ ได้ไหม
โอ๊ยหนีบเนื้อ ตามนั้นค่ะ